สวัสดีครับ ทีมงาน HMSTHAILAND หรือว่า High Tech Micro System นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอตัวกล่อง Ottocast P สาม นะครับ ตัวนี้กล่องที่เราเสียบกันในเก๊ะ คันนี้จะเป็นรถ BYD M six นะครับ ก็สามารถใช้ตัวกล่อง Ottocast P สาม ตัวนี้ปลดล็อก CarPlay นะครับ แล้วก็เล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ตัวกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ โอเค เดี๋ยวดูหน้าจอของ BYD M six ตัวนี้ครับ ตัว M six ตัวนี้นะครับ เขาจะมี Apple CarPlay มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่เสียบสายตัวกล่องเข้าในเก๊ะแล้วก็ กดเข้าไปที่ Apple CarPlay หน้าตาของกล่อง Ottocast P สาม จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เลือกเล่น จะดูทีวีออนไลน์ก็สามารถดูได้นะครับ เราก็แชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ตัวกล่องหรือว่าใส่ซิมนะครับก็ได้ สัญญาณเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวลองทดสอบทีวีออนไลน์ เอ ไอ เอส Play ก่อน อันนี้จะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ เราก็เลือกเล่นช่องต่างๆ ได้ตรงนี้เลย เรื่องเสียงการ control เสียงก็ตัวรถปกติเพิ่มลดเสียง หรือว่าจะ control จากพวงมาลัย ตรงนี้ ก็ control ได้ปกตินะครับ การควบคุมจะอยู่แผงตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ เวลาจะออกจะเข้าหน้าแอป หรือจะเล่น YouTube ฟังเพลงแบบนี้ก็เลือกเล่นได้ หรือไม่เวลาเดินทางเราอยากจะดู Google Maps ควบคู่ไปด้วย ก็ ให้กลับย้อนกลับไปหน้าหลักไปเปิด Google Maps ก่อน แล้วก็ค้นหาเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ฝั่งหนึ่งเป็น Google Maps ฝั่งหนึ่งเป็น YouTube สามารถขยาย ปรับลดขนาดหน้าจอได้แบบนี้ สามารถคุมได้ทั้งสองฝั่งเลย ทั้ง Map ทั้ง YouTube เลย โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับกล่อง Ottocast P สาม ในรถ BYD M six หรือว่าจะเป็น BYD รุ่นต่างๆ อย่างเช่น Sealion หก Seal Dolphin นะครับ สามารถใช้ตัวกล่องตัวนี้ได้เลย นะครับ โอเค ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ซื้อกล่อง Unlock กับ HMSTHAILAND คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เพราะเรามี Worry Free Service ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลคุณแบบครบ จบทุกปัญหา ซื้อผิดรุ่น เช่นกล่องแบบเสียบสาย แต่รถคุณเป็น CarPlay ไร้สาย เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แค่เพิ่มส่วนต่างเท่านั้น สเปคไม่พอ ซื้อ แรม สี่ ไป แล้วอยากอัปเกรดเป็น แรม แปด เปลี่ยนได้ เพิ่มเงินนิดเดียว แต่ได้ประสบการณ์ที่แรงกว่า ใช้งานไม่ได้ ภาพกระตุก หรือระบบมีปัญหา เราคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวน ไม่มีข้อแม้ Call Center พร้อมช่วยเหลือจริง ตอบคำถามแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกวัน มีศูนย์บริการให้ทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจ แม้คุณจะสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็เข้ามาทดสอบได้ มั่นใจก่อนซื้อ ไม่บังคับ สินค้ามีปัญหา เรามีทีมช่างเข้าไปดูแลถึงที่ เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อัปเกรดเฟิร์มแวร์ เปลี่ยนอะไหล่ หรือแม้แต่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ นี่แหละ Worry Free Service ที่ให้คุณอุ่นใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการใช้งาน เฉพาะที่ HMSTHAILAND เท่านั้น